ตกใจเอ๊ะไม่ได้ไปเที่ยวเหรอ
ม่านสีดำล้อมรอบเหมือนเป็นโรงละครเล็กๆ
นะในใจผมคิดว่าจะมีสาวๆที่คอยดูแลพวกเราอยู่ข้างใน
ห่อน
ที่ผ่านมาพวกคุณคงกดดันกันมามากเลยผมรู้ ไม่ว่าจะเป็นเชฟออฟเชฟเอียนเชฟป้อมหรือเชฟวิลแมนพวกเขาชอบปาของใส่คุณ
โลกขึ้นเครื่องกลางไม่ได้
ใครทำเนื้ออันนี้มัน rare ไป
ผมสงสารนะสงสารจริงๆจากใจ
ออกไปเลย Get out งงอะไรกันนะกันหนาว
ไม่พร้อมไม่มีปิดครัว
เข้าใจความรู้สึก
ใช่ไหมโมโหไหม
โมโห
จะด่าสวนก็ไม่ได้
ไม่มีสิทธิ์โต้ตอบไม่มีสิทธิ์โต้เถียงนะครับ
ผมเลยจะให้โอกาสพวกคุณได้มาระบายอารมณ์ให้เต็มที่
จะบอกนะว่าเชฟอยู่ข้างหลังด้านข้างก็เห็นจานวางอยู่หลายใบ มันคืออะไรนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ม่านเปิดครับ ไม่พอใจใครระบายมันออกมาให้เต็มที่
แน่ใจเหรอครับว่ามันไม่มีผลอะไร
ใครเป็นคนแรกครับ
ไอ้รวยไป
คุณเลือกเชฟคนไหนครับ
ผมเลือกเชฟออฟครับ
ทำไมล่ะ
ผมทำเนื้อไม่สุกแค่ชิ้นเดียวเขวี้ยงเนื้อใส่หน้าผม
อันนี้เป็นความเก็บกดจากใจ
เก็บกดมากครับไซส์เดียวกันผมก็ไม่กลัว วันนี้โอกาสผมแล้วแต่ผมจะเขวี้ยงจานใส่คุณ ครั้งนี้ผมจะเอาคืนคุณ
ปาก็ไม่โดนนะเสียเที่ยวจริง
ๆอ่อนว่ะอ่อนว่ะผมจะเขวี้ยงจานใส่คุณ ฝากไว้ก่อนเถอะ
เชฟวิลแมนครับผม นี่คุณเล่นรุ่นใหญ่เลยนะ
เอารุ่นเดียวกันไม่ใช่ ให้ผมกินสกาลอปวันนั้นกดแขนเครื่องมาก พร้อมครับ
โอ้ย แรงแรง แรงอีก จานใช่ไหมเออ
ปาใส่แกให้หายแค้นซะหน่อยหมันมานานแล้ว
คนไหนที่อยู่ในใจคุณครับ
ขอเป็นเชฟวิแมนครับ
มีอะไรระบายกับผมให้หมดผมเป็นซูของคุณ
เชฟวิแมนนะครับเขาไม่เคยไว้เนื้อเชื่อใจผมเลยครับ
<laughs> โอเค
น้อยเนื้อต่ำใจนะ
ไม่ได้ มันน้อยใจครับ
น้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ไว้ใจกันเลยเหรอครับ
จานพอไหมฮะ
คุณจะเอาอีกกี่โลครับ
โอ้ไม่
โอ้โห
โอ้ต้องวางด้วย
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
1 ชั่วโมงยังไม่ได้ทำซอส ใช่ไหม
1 ชั่วโมงซอสไม่เสร็จ
ไม่เสร็จเหรอ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ เชฟ
ว่างจานเสียบหน้าคุณไม่ใช่เหรอ
เฉียวหน้าได้ไหม เฉียวหน้าได้ไหม
ผมเหมาเลยครับ จับผมไปอยู่ทีมผู้หญิงเอาหนุ่มๆแบบผมนั่งฟังแฟชั่นผมไม่ชอบ
นิวฝากด้วย
ฝากด้วย
ทุกคนฝากด้วยลุยโอ้โหหมดแผงด้วย ไปก่อนนะครับคนที่สองครับ
บอกว่าของมันไม่สุกมันไม่สุก
ไม่สุก
Get out Get out
กำลังปากันอยู่คนสวนน่ะเรียกร้องความสนใจเหลือเกินยังไงก็ไม่รู้
ผักไม่สุก
ระวังระวังป้าเขา
ผักไม่ลวก
ดำไหม
ผักดำ พวกกิ้งไม่ละเอียด
รสชาติจืด
โอ้โหเสริมกันจังเลย
พอใจยัง
โอ้ยโอ้ย
ผม
พอใจไหม
ว่าคนสวนทำไมเดินเข้ากล้อง
โอ้โหกูไม่น่าเลย สวยแล้วกู
เวียงกูทำไม
ปลาแรงใช่ไหม
ทุกคนแบบแต่งตัวกันมาแบบเต็มยศอ่ะ
ผมรักกรรมการทุกคนเท่าเทียมกันครับเลยเลือก4ท่านเลย
อย่ามาพูด
มึงก็ตัวเฮี้ยเลย มึงก็ตัวแสบ
ขอโทษคุณต้องขอโทษเชฟอ่ะจริงอะรักเชฟทุกคน
ทุกคนเข้าไปอยู่ข้างในนั่นเลย ไปยืน
ไปเมื่อกี้เราก็ปาท่านไปอ่ะถ้าท่านจะปาเราบ้างก็ต้องทำใจ
ตาเราบ้างอะไรแม่ให้กูเอาคืนมาเอาไป
ไม่ต้องมาประจบลูกปั้น
จะวิ่งหนีก็ไม่ได้
ทำไมเชฟวิลแมนผอมจังครับ
ถือว่าเป็น reward ที่สั้นกระทัดรัดแต่สะใจได้อารมณ์ครับ
Haley Konya, H Group.